ครับคลิปวิดีโอนี้ก็จะเป็นการเพาะเมล็ด ทุเรียนป่าเลยครับ ก็คือเมล็ด ทุเรียนนก อันนี้ผมสั่งซื้อมาจากจังหวัดตรังนะครับ ทุเรียนนกอ่ะจะมีเยอะแถบแถวนั้น อันนี้สั่งมาสี่กิโลนะครับ นับแล้วคร่าวๆได้ประมาณเจ็ดสิบ กว่าเม็ด เม็ดใหญ่มากเลย ฮะ ในกลุ่ม เม็ดใหญ่ เม็ดใหญ่อยู่นะ นะครับ ขั้นแรกก็เราต้องล้างด้วยน้ำเปล่าก่อนนะครับ ล้างในถังนี้ ล้างเสร็จก็จะ แช่ด้วย น้ำยาเร่งรากสักประมาณ สี่ถึงห้า ชั่วโมงนะครับ จุดเด่นของทุเรียนเม็ดทุเรียนนกนะครับ ก็คือ เม็ดค่อนข้างที่จะใหญ่ เขาเลยนิยมเอามาทำเป็นต้นตอ ของ ทุเรียน แล้วก็ใช้เสียบยอดของทุเรียนพันธุ์ดี เช่นหมอนทอง ก้านยาวชะนีหรือพันธุ์อื่นๆนะครับ ข้อดีของทุเรียนนี้ก็คือทนแดด ทนฝน ทนแล้ง ดีมาก รากหากินค่อนข้างที่จะเก่งนะครับ เมื่อเราล้างด้วยน้ำเปล่าเสร็จแล้วนะครับ เราก็ เตรียมน้ำสำหรับ ผสมกับน้ำยาเร่งรากนะครับ ตามอัตราส่วนนะครับ อันนี้น้ำประมาณหนึ่งลิตร ที่เห็นในถังนี้เป็นถังสำหรับ เก็บน้ำยางนะฮะ จะจะมีเศษยางนิดหน่อยหนึ่งไม่เป็นไร เราก็จะใส่ น้ำยาเร่งรากลงไปเลยนะครับ เนี่ยครับ ตามอัตราส่วน หนึ่งส่วนผสมน้ำสิบส่วน แล้วแต่นะครับ แล้วแต่อัตราส่วนว่า จะ กับเมล็ดพันธุ์แบบไหน อันนี้ผมใส่ไปสักประมาณสักครึ่งขวด แบ่งแบ่งผสมกันนะครับ จากนั้นนำเมล็ดพันธุ์ที่ได้จากการล้างน้ำแล้วเอาไปใส่ได้เลยนะครับ เราจะแช่ทิ้งไว้ประมาณ สี่ถึงหก ชั่วโมงนะครับ จากนั้นก็จะนำขึ้นมาผึ่งแดดพอแห้งหมาดๆ จากนั้นเราก็นำเมล็ดมาลงในแปลงนะครับ แปลงที่เราเตรียมไว้ อาจจะใส่เป็นขุยมะพร้าวหรือแกลบก็ได้ครับ แกลบควรจะเป็นแกลบเก่านิดนึง ไม่ควรจะเป็นแกลบใหม่นะครับ เราก็เริ่มกันเลย วางแบบนี้ครับ เดี๋ยวเอาเม็ดนี้ด้วยกัน นี่ด้านนี้ นี่ครับ แบบนี้ วางแบบนี้เลย วางคว่ำนะครับ ทำไปแบบนี้ เพราะจุดที่ เมล็ดจะออกมา รากจะออกมาก่อน ก็คือจุดด้านล่างนะครับ มองยากนิดหนึ่ง นี่ฮะมันจะมันก็จะขึ้นมาแบบนี้ รากมันก็จะลงด้านล่างนะครับ ตั้งแบบนี้นะครับ ตั้งไปเรื่อยๆจนครบนะครับ หลังจากที่เมื่อวานนะครับ เรานำลงดิน แต่ยังไม่ได้กลบดินตรงที่เมล็ดนะครับ เพราะเนื่องจากค่ำซะก่อน วันนี้เราก็จะมาทำต่ออ่าอีกนิดนึงครับ เราต้องดูเมล็ดด้วยว่าด้านของเมล็ดอยู่ด้านไหนอย่างนี้ นี่คือด้านที่รากที่จะออก นี่คือส่วนของยอด เราต้องฝังแบบนี้นะครับ เอาด้านที่รากออกลงไป ลงในดินแบบนี้นะฮะฝังแบบนี้แล้วรากมันก็จะลงไป ยอดก็จะขึ้นด้านบน เรากลบดินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ ก็จะประมาณนี้ อาจจะเห็นมีโผล่นิดๆหน่อยๆ จากนั้นเราก็จะลดรดน้ำมันนะครับรดน้ำเสร็จก็ขึงด้วยสแลนกันแดด ขึงกันแดดเสร็จเรียบร้อยครับ ก็จะได้ประมาณนี้ นี่คือด้านใน แดดรำไร อบอุ่น มีความชื้น เหมาะสำหรับการ งอกของเมล็ดพันธุ์นะครับ จากนี้ไปก็ รากก็จะเริ่มออกมา ระหว่างนี้ก็ ต้องหมั่นรดน้ำนะครับอย่าให้แปลงแห้ง ดูให้มีความชื้นพอเหมาะนะ อย่าให้แฉะเกินไป หลังจากที่ผ่านการ เพาะในแปลงมา หลายวันนะครับน่าจะยี่สิบวัน เราก็จะนำเมล็ด ที่เราเพาะไว้ นำไปใส่ในถุงนำไปใส่ในถุงชำนะครับ ออกจากแปลงนะ นำออกจากแปลง เนี่ย รากเขาน่าจะยาว มากแล้วล่ะ เพราะก่อนหน้านี้ผมเอาออกไปแล้ว รากก็ประมาณนี้ นะครับ ห้าถึงสิบ เซนก็มี นะครับเนี่ย ส่วนตรงนี้ก็จะมีบางอันที่ยัง ออกมานิดนึงนะครับ อันนี้ก็นำไป เอานำเอาไปใส่ในถุงชำได้เหมือนกัน กำลังดีเลยครับ นี่ครับราก ยาวมากเลย เห็นไหมครับนี่ ตรงนี้เลย ก็ เป็นหน้าดินนะครับ ไม่ได้ผสม ขุยมะพร้าวอะไรทั้งนั้น โรยแค่แกลบนิดนึง ดินค่อนข้างจะชื้นนะครับ แล้วก็ขึงด้วยสแลมสีดำ จะแงะมาดู ค่อยๆแงะออกมานะครับ ชุบโอ้สวย นะฮะ ระวังนะครับตอนวางก็ระวังหน่อย นี่ครับ ยาวประมาณสักสิบเซน เนี่ย จะเห็นว่า รากยาวมากเลย เสียดายครับยาวเกินไป แต่ก็ยังปลูกได้นะ แต่เสียดายตรงเนี้ยเห็นไหม รากขาด แล้วก็โดนบางต้นก็โดนปลวกกินนะครับ เนี่ย ปลวกกินราก ก็ คิดว่าน่าจะออกรากใหม่นะ แต่อาจจะช้าหน่อย อย่างเช่นต้นนี้ก็โดนเหมือนกันอันนี้โดนตรงปลายรากนะครับ หัก อันนี้หัก ผมขุดแล้วมันหักเอง นี่ ปลายรากมันต้องสวยแบบนี้ แต่ต้นนี้มันยาวไปหน่อย ที่จริงผมต้องการที่จะให้มัน ยาวไม่มากนะครับเนี่ยแต่ประมาณนี้พอ นี่นิดเดียวนิดเดียว ถ้ายาวเกินไปมันต้อง ใส่ใน ถุงพลาสติกลำบาก แบบนี้ครับกำลังดี เดี๋ยวเราจะเอาไปใส่ในถุงพวกนี้นะครับ อันนี้อันนี้คือที่ใส่ไปบ้างแล้ว นี่คือประมาณยี่สิบถุงใส่ในนี้หมดเลย จะให้ดูรากอีกนิดนึงนะครับ รากของทุเรียนนก จะเห็นว่า รากมันจะเหมือนเมล็ดนี้ก็จะ มีอยู่สองราก แล้วปลายรากก็จะประมาณนี้ เนี่ยจุดของ ที่รากออกมาจาก เมล็ด มันก็จะมีในในปุ่มอีกปุ่มหนึ่งกำลังกำลังจะออก แล้วก็ส่วนท้ายก็ส่วนหัวตรงนี้ก็ จะเป็นส่วนของยอดนะครับ ก็ยังไม่ออกนะครับ วิธีการเพาะการวางเมล็ดก็แล้วแต่คนนะ บางคนก็ ใช้วิธีก็คือวาง แบบนี้เลย มันก็จะออกรากด้านล่าง ยอดก็ออกด้านบน ส่วนเมล็ดก็จะไม่ ทิ้ง ผลนะครับก็คือไม่ใช่ เมล็ดจะไม่ทิ้งเปลือกนะครับ ก็คืออยู่อย่างนี้มันไม่เหมือนเมล็ด ทุเรียนบ้าน วิธีการ ย้ายเมล็ดจากแปลงลงถุงนะครับ ก็ผมจะรดน้ำก่อน ในถุงนะ ถุงนี้ก็จะสูงมากนะครับ เกือบสามสิบเซน ยิ่งสูงยิ่งดีนะครับ รากมันจะรากมันจะได้ลงลึก ก็รดน้ำเสร็จ ก็เจาะนะครับ เอา ไม้เจาะลงไป จากนั้นก็เอา เมล็ดทุเรียนไปใส่ อย่างนี้ เรียบร้อยครับ เพราะถ้าเราใช้ดินแบบไม่รดน้ำแบบนี้ถ้า เกิดใช้แบบรากยาวๆแบบนี้แบบนี้นะครับ เวลารดน้ำนะ ดินมันจะยุบลงแล้วก็อาจจะทำให้รากเกิดความเสียหายได้ หลังจากนำลง ถุงแล้วก็กลบดินด้านบนนะครับ ประมาณนี้ ทำทุกถุงนะครับ เนี่ย พอให้โผล่ประมาณนี้ครับ จากนั้นก็รดน้ำอีกทีหนึ่ง เนี่ยประมาณนี้ เนี่ย มันจะเหมือนต้นอื่นๆเนี่ย จะโผล่ช่วงนี้ก็ดูแลเรื่องความชื้น เอ่อ เรื่องของแสงแล้วก็เรื่องของ ศัตรูเช่นปลวกมด นะครับ ผ่านมาสองเดือนนะครับเรามาดู ว่ามันจะโตแค่ไหน ตอนนี้ผมย้ายมาอยู่ในร่มนะครับเพราะเนื่องจากด้านนอก ฝนตก หนักมาก ในร่มก็ยังโดนแดดนะ เอามาดูกันเลย นี่ครับ จะเห็นว่ายอดเริ่มขึ้นแล้ว เอ่อเปลือกของเมล็ดก็มีแตก แตกลายงาแต่ด้านในเนื้อ ยังปกติครับ นี่ก็เริ่มออกแล้ว ยอด นี่ยอดสูงขึ้นมานิดนึง อันนี้ เมล็ดนี้โดน เอ่อหนอน หนอน กินลูกทุเรียนนะครับเจาะ ก็ ไม่รู้จะรอดหรือเปล่าไม่รู้จะงอกหรือเปล่า นะครับเห็น รูใหญ่เลย ต้นนี้ก็ออกมานิดนึง ส่วนบางต้นก็ยังไม่ออกนะครับ ยอดยังไม่โผล่ออกมา นี่ก็ออกมานิดนึงแล้ว นี่ก็ยังไม่เห็นว่าจะออกทางไหนนะครับ ก็คือยังไม่เห็นส่วนของยอดเลย ส่วนต้นนี้ก็ออกมานิดนึงแล้ว ต้นนี้ยอดใหญ่ขึ้นมาละ ต้นนี้ ยังไม่มีวี่แววครับ ต้นนี้ก็เริ่มออกมาแล้ว คร่าวๆเราจะเห็นว่ามันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันหมดเลย จะออกยอดเหมือนๆกันเลย ก็คือ ยอดจะออกมาเท่านี้ครับ หรือบางต้นก็ยังไม่ออกเลยก็มี แต่ระบบรากของเมล็ดส่วนใหญ่ก็ออกมา หมดก็คือออกรากหมดแล้วนะครับ นี่คือบางต้นที่ผมทดลอง ปลูกในถุงใหญ่ ก็คือ ใส่ในกระสอบ ข้าวนะครับ เป็นกระสอบขนาด ห้ากิโล เป็นถุงยาวก็คือมันจะ ทำให้ระบบรากเดินได้ง่ายขึ้นนะครับ รากออกขยายได้ กว้างแล้วก็ลงลึกกว่า ตอนนี้คือถุงนี้คือผมปลูกแบบถุงสั้น จากนั้นผมก็ตัดถุง ด้าน ด้านท้ายของถุงนะครับ แล้วนำมาวางไว้ บน ถุงใหญ่ก็คือซอกกระสอบข้าวสารอีกทีหนึ่ง นี่ครับยอดเริ่มออกมาแล้ว ตอนนี้ก็ ใกล้จะออกยอดแล้ว เนี่ย นี่คือเมล็ดที่ปลูกลงหลุมเลยนะครับ ที่ไม่ผ่าน การเพาะชำลง ถุงชำ ก็คือเอาลงหลุมเลย นี่ครับ เริ่มยอดเริ่มโผล่มาแล้ว ข้อดีก็คือรากลงลึกมาก รากไม่ขดตัว รากไม่ขาด ต้นนี้ก็เหมือนกันครับ เป็นต้นที่ปลูกลงหลุมเลย เนี่ยต้นสูงเลยนะครับ สูงประมาณ เนี่ยเทียบกับ นิ้วชี้ เกือบเกือบห้าเซนนะครับ สองเดือนครับ อยู่ใกล้ๆ ข้อดีก็คือระบบรากแข็งแรงลงลึกไม่ขาด แต่ข้อเสียก็คือ เอ่อบางทีมันอาจจะเสี่ยงตรงที่ปลูกแล้ว บางเมล็ดไม่งอกนะครับ หรือเน่าเสียเราก็ต้องปลูกใหม่ อันนี้ ดูแข็งแรงกว่านะครับ เดี๋ยวคลิปต่อไปก็ จะมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆนะครับ เกี่ยวกับทุเรียนนกเนี่ยทุเรียนป่า สวยงาม ต้นนี้สวยครับ เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับ